สวัสดีค่ะพบกับสองเฒ่าเฮ็ดคริป Channel ค่ะมื้อนี้มาอัปเดตเด็กน้อยข้าวเลี้ยงมามีไข่จ้ะ เลยได้ติดแผ่น
แย่เว้ย
พลาสเตอร์แก้ไขจ้ะ เด็กน้อย
ใจบ้านการ์ตูน
เด็กน้อย น้องพีมสู้ๆนะคะสู้ๆค่ะสู้ๆพี่พีมสู้ๆนะคะ สู้ๆนะลูก
อ้าววันนี้มันคือกันไก
สู้ๆนี่ไงสู้ๆสู้ๆนะคะคนสวย จะได้ไปโรงเรียนเร็วๆนะคะ
เขาจะแบบนี้
จ้าสู้ๆสู้ๆ
เขาจะแบบมือน้อยเดียว
จ้าสู้ๆสู้ๆพี่พีมสู้ๆค่ะ
เนี่ยน้องเกตู
สู้ๆค่ะสู้ๆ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 
มันเป็นแบบนี้ ว้า จำมือไม่พาไปแล้ว
ตัวเริ่มเริ่มร้อนแล้วค่ะเริ่มเย็นแล้วค่ะไม่ใช่ร้อนเริ่มเย็นแล้ว นางเป็นไข่เด้อพี่น้องเด้อ
มันเป็นผีเสื้อ
นางเป็นไข้นะคะ ขอให้คนสวยหายไวๆนะคะ
เดี๋ยวมันตายเดี๋ยวมันตายไอหรอก
โอ้โทษโทษโทษแม่ขอโทษ
อืม จะพาหนูพี่หมอทั้งสองเลย
จ้ะ ไปเอาออกอย่าไปเอาออก
โอ้ยหมู กระติบอันนี้เมียเป็นหมู อ๋อ หมู
สู้ๆไหมคะสู้ๆไหม
สู้
อ้าว I love you แล้ว I love you ทำ I love you
พ่อแม่แบบนี้
อันนั้นหัวใจค่ะทำ I love you ดิรักนะเอารักนะรักนะ
แม่พาทำหัวใจ
จ้า นางไม่สบายค่ะนางไม่สบาย
มันก็ยังพูดได้อยู่
อืมน้องนางบอกว่านางพูดได้อยู่
แม่ภาพ
เวียนหัวไหมคะ
เวียน
เวียนเหรอ
อ๋อ ใช่ แม่ภาพ
แม่ว่าผ้าไม่ต้องห่มหรอกลูกเดี๋ยวดึกๆค่อยห่ม เออ
มันเด็กแล้ว
ยังใส่ถุงเท้าอยู่ไงใส่ถุงเท้าเอาเอาน้องนอนด้วย เออ
โอ้ยนี่มันขี้ปลอม อันนี้มันขี้จริงจ๋า
กิ้งกา
ดู
ภาษาลาวคือ
จิงกา
กระปอม
กระปอมนี่อันนี้มัน
ภาษาไทยคือกิ้งกา
อันนี้มันคือกระปอม
ภาษาไทยคือ
อันนี้มันคือของปลอมดิ
จ้าของปลอม
เอาหนีว่า ว่าให้น้องนอนแบบนี้
จ้า
โอ้ย
เออไม่ต้องห่มผ้าหรอกลูกเนี่ย
ว้ายหนู
นี่ชุดนอนนางนะ ชุดนอนนาง
โอ้ย
ขอให้น้องพีมหายไวๆนะคะ
แม่ค่ะน้องยังไม่มีชุดนอนน่ะ
เออเดี๋ยวแม่ซื้อให้ลูก ขอให้น้องพีมหายเร็วๆนะคะ
โอ้ยขอดูค่ะ
คนสวยรองเท้าก็ถุงเท้านางก็สวยสวยมีพี่หมี
เอ้ย
ไม่มีถุงมือ
แม่ค่ะคิ้วสีสองมือนะ
อยากซื้ออยู่
อ่า
โตแล้วไง
คิ้วสีเหี่ยว
อืม สู้ๆนะจ้าหายเร็วๆนะพี่พิมพ์นะ
ว้าย ว้ายเขียนรูปอย่างเนี่ย
พี่พิมพ์หายไวๆนะคะ
เขาเขียนรูปอีหยังอ่ะแม่ภาพ
ฮะ เด็กน้อย
โอ้ย หิวน้ำติโอ้ยบูเข้ามา บูออกมา
เด็กน้อยนอนสม
หมูหลายมาก
หมูหลายมาก
หมูหลายเขาไปเอาหมูไปจากไหนอ่ะ
ทาวิกหรือยังคนสวย
ไอ้ ยา
หืม
ไอ้ ยา โอ้ย เออเออ เขาจุบกัน จะมาเป็นนักเรียน อ้าวจุบกันยัง ว้าหมูมาบัง
ดูหน้าตาคนเป็นไข้นะคะ ดูหน้าตาคนเป็นไข้ มีน้ำมูกด้วยนะคะ มีน้ำมูกด้วยนะคะคนสวย กินข้าวดิกินข้าวยัง
โอ้ย กินแล้วกินกับสอง
แล้วกิน แล้วกินยาหรือยังคะ
กินแล้ว
กินยาแก้ไข้แล้วใช่ไหม
ใช่
กินยาลดน้ำมูกหรือยัง
กินแล้ว
กินยาไอ้นี่เสลดหรือยัง
กินแล้ว
กินแล้วทุกอย่างแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
สู้ๆนะพี่พิมพ์พี่พิมพ์สู้ๆนะคะ
นี่แหละ
โอ้ยาไว้นี่เลยใช่ยาไว้เลย สู้ๆนะเด็กน้อยนะ อากาศเปลี่ยนเป็นไข้เลย
ว้ายกลายเป็นหนู โอ้ยหมูไห่
พรุ่งนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะคะ
โอ้ยนี่ยังมัน
สู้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 
มัน เขาบอกว่ามันยังไม่จบ
ยังไม่จบ <laughs> นอนดู
อ้าว เขียนสตอติ
นอนดูทีวีพี่น้อง
เวลาเขาเขียนสตอที่ไหน
นางดูทีวี โอ้สต็อปก็จบตอนไงลูก ไง
โอ้ยมันเขาคือว่าเขียนกูด
นอนดูทีวีอยู่
กูดแบบนี้ไหม
จ้า กูดอ่ะกูด กูดแบบไหน รักแบบไหนรัก โอ้โห รัก อ่ะ สู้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 ทำแบบไหน อันนี้รักนะ รักนะ สู้สู้
สู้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 
สู้สู้
สู้สู้
น้องพิมพ์สู้สู้ไหม
สู้แย่โอ้ย
น้องพิมพ์สู้ไหมคะ
สู้เอา
สู้สู้ค่ะ
เวลามันจบแล้ว
จ้าหนึ่งง่ายไง มาใหม่แล้ว
ว้าย
อ่า
ช่างใหญ่เออ
จ้า
ช่างหน่อยเอ้ย
อ่ะสำหรับคลิปนี้
สำหรับนี้
เดี๋ยวจะมาอัปเดตอาการน้องพิมพ์ให้ดูใหม่อีกทีนะคะ พรุ่งนี้เช้าจะอัปเดต อาการน้องพิมพ์ใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายเดี๋ยว
บ๊ายบาย